สวัสดียามมื้อแลงนะครับเด้อ โอ้ย หาบักหุ่งไปตำพี่น้อง บักหุ่งต้นนี้ออนซอนคักเนาะ เบิ่ง คักอีหลีเด้ เบิ่งเด้ บักหุ่งสายเนาะเนี่ย เบิ่งเนาะ เบิ่งมันหย่อนลงมาเรื่อยๆ เรื่อยๆ พี่น้องเนาะ ดกบ่ มันสิไปเรื่อยๆ เด้ เพิ่นดอกมันเห็นบ่ <laughs> เดี๋ยวก็หัก โอ้ มันสิผูกไว้อยู่ไปเนาะ ถ้าผูกไว้หักแล้วลมมันแฮงเนาะ มันไปตามข้อตามข้อเรื่อยๆ เรื่อยๆ เลยเนาะ แน่นอนอีหลีเนาะ <laughs> หาของไปตำ บักพริกกับบักพริกบ่งามเลยดอก <coughs> ย่านได้มันข้อหักไปทางต้นเนี่ยเนาะ หน่วยใหญ่อยู่นะ แต่ว่าเบิ่งมันไป เบิ่งมันไปเลย <laughs> มันซ้ำหน่อยเด้ สุดปัด <laughs> มันยังออกไปเรื่อยเด้เพิ่น ขึ้นไปเรื่อย ขึ้นไปเรื่อยเนาะ โอ้ย สุดยอดเลยพันธุ์นี่ เอาในไปปลูกเดี๋ยวให้มันสุกก่อน ถ้ามันสุกว่า ถ้ามันเหลือ อย่างนี้มันหักเด้ เบิ่งต้นมันน้อยแฮง ถ้าบ่ค้ำหักแท้เนาะ น่าสิหักนะ ต้นใดบ่สมบูรณ์มันก็หล่น หล่น คือแต่งออก ตัดออก สุดยอดเนาะ ดกดกดก ยอมรับ